มันมีคนร้ายคนหนึ่งเขาสักตาเนี่ยหนาตึ๊บเลยขึ้นไปอย่างเงี้ย เป็นตามารชื่อนายเอ็มตามาร
เอ็มนี่ถือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ
คือเขาเป็นหัวหน้าแก๊งในกลุ่มของคนที่ติดคุกเพราะคนติดคุกแล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นพวกค้ายาเสพติด
ต้องการที่จะออกมาเพื่อที่จะขายยา
ครับ
60,000 เม็ดของตัวเอง
ใช่แล้วก็จะหนีไปอยู่มาเลเซีย
โอ้แล้วมันจะออกมาได้ยังไงเพราะมันติดคุกคดีก็
มันก็ต้องหาวิธีในการออกมันก็ตัดสินใจมันหาเหล็กได้อันหนึ่ง
นาน ครับ
มันก็แทงท้องตัวเองจนไส้ไหล
เฮ้ย
พอมันแทงตัวเองเสร็จปุ๊บมันก็รักษาที่เรือนจำไม่ได้เพราะมันต้องผ่าตัดยัดไส้กลับเข้าไปมันก็ไปนอนโรงพยาบาลหมอก็เย็บยัดไส้มันกลับเข้าไปเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องมาเฝ้ามันเพราะความยุติธรรมขั้นสุดท้ายก็คือเรือนจำ ที่ต้องดูแลพวกนักโทษ
ครับ
เลยหน้าที่ตำรวจเลยหน้าที่ของใครหมดแล้วก็เหลืออันสุดท้ายก็คือเรือนจำมันก็หนีเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าหลับเพราะว่ามันเจ็บขนาดนี้ก็คงไม่คิดว่ามันจะไปไหน
ครับ
มันก็หนีออกจากโรงพยาบาลมาได้
ทนมากนะ
ใช่
ไอ้ตาเอ็มนี่ไม่ธรรมดา
มันเข้มแข็งเลยโอ้โหมันโหดอยู่แล้วใจมันแม่งโคตรร้อยอ่ะ
พี่ยาว
จริงๆแต่ว่าไม่ได้ไปยอมันนะแต่ใจมันแม่งสุดยอดอ่ะ